สวัสดีครับก็ในโอกาสใกล้ขึ้นปีใหม่ก็จะขอแนะนำ สำหรับท่านที่แสวงหาสถานที่สำหรับลงทุนทำการค้าหรือ เอส เอ็ม อี ตรงนี้เหมาะที่สุดที่ผ่านมาพบนะครับอยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านมารวยสองแขวงสายไหมนะครับท่านก็เดี๋ยวแนะนำให้ท่านดูโดยย่อๆเนื้อที่ทั้งหมดชั้นหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบหกตารางเมตรมีสามชั้นนะครับเหมาะสำหรับการการค้าธุรกิจทุกชนิดแต่ต้องเป็นขนาด ขนาดกลางๆนะครับค่อนข้างใหญ่หน่อยท่านเพราะว่ามีการตกแต่งเรียบร้อยท่านมาอยู่โดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แล้วบานประตูทางเข้าออกสองด้านเลยด้านนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านมารวยสองสายไหมนะครับนี่ชั้นหนึ่งนะครับท่านดูพื้นที่โดยรอบกว้างขวางสวยงามมากนะครับ ก็ขอแนะนำท่าน เดี๋ยวเดินเดินเชิญชนชั้นสองชั้นสามนะครับแต่มาดูด้านหลัง ด้านหลังนี้ก็กว้างกว้างยาวกว่าอาคารพาณิชย์ทั่วไปที่ท่านเห็นแล้วก็สามารถเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อกับทางเข้าหมู่บ้านมารวยได้มีห้องน้ำสองห้อง แยกเป็นชายหญิงก็ได้นะครับห้องนี้ก็สำหรับ ชายได้มีโถปัสสาวะเรามีปั๊มน้ำคือพูดได้ซื้อแล้วอยู่ได้เลยประกอบประกอบธุรกิจได้เลยนะครับ นี่ครับคือบริเวณนอกนี้ไม่มีประตูออกด้านหลังคือทางเข้าหมู่บ้านมารวยสองด้วยนี่นะครับ ที่เห็นเรียบร้อยเนี่ยด้านบนก็มีหลังคากันความร้อนเสร็จเดี๋ยวเชิญชมชั้นสองนะครับซึ่งจะสวยงามมากเพราะเขาตกแต่งอะไรเรียบร้อยหมดแล้วตรงนี้นะครับ สำหรับท่านที่จะสนใจมาดูมาอยู่มาใช้นะครับติดต่อที่ได้คุณ สมชัยนะครับ ติดต่อคุณสมชัยได้โดยตรงเลยครับไม่มีค่าแนะนำไม่มีค่าแปะแจ้อะไรเลย นี่ชั้นสองนะครับ ชั้นสองก็กั้นไว้เรียบร้อยนะครับด้วยมีเนียมกระจก ด้านหน้าก็มีลูกกรงเหล็กสามารถมองเห็นวิวด้านนอกได้นะครับมีชั้นสอง แบ่งไปเรียบร้อยแล้วมีห้องน้ำอีก ก็มีห้องน้ำสองห้องนี่ฮะ มีเครื่องมีซิงค์มีอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็มีม่านกั้น เปิดปิดได้เดี๋ยวไปดูชั้นสาม เนี่ยชั้นสามแบ่งเป็นห้องห้องอีก เนี่ย หนึ่งห้องใหญ่ แล้วสองห้องเล็ก แล้วนี่เป็นห้องโถง นี่ครับ ท่านสามารถทำธุรกิจได้ ก็ใหญ่กว่าขนาดเล็กทั่วไป มองเห็นสภาพวิวข้างหน้าได้นะครับ ด้านหน้าก็เป็นเซเว่น ด้านหน้าเป็นเซเว่น แล้วก็จะมีโลตัสมาทำอีกข้างๆนะครับ ด้านนี้ถ้าออกไปก็จะไปชน ตลาดยิ่งเจริญ ประมาณสี่กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ตรงนี้เหมาะมากสำหรับการทำธุรกิจนะครับ เพิ่มเติมครับท่านอีก จุดหนึ่งที่คือด้านหน้า ด้านขวามือก็เป็นร้านตะข้าวมันไก่ร้านชื่อดังนะครับ มีคนมารับประทานเยอะแยะส่วนรสชาติอร่อยมากตรงข้ามกับอาคารตรงที่เรา ยืนอยู่นี้คือเซเว่นอีเลฟเว่นและใกล้ๆก็จะมี ห้างโลตัสมาขึ้นอีก และทางด้านนี้ไปแค่สี่กิโลเมตรก็จะออกตลาดยิ่งเจริญนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เหมาะมากสำหรับการทำธุรกิจส่วนทางด้านซ้ายมือเป็นทางเข้าหมู่บ้านมารวยสองนะครับ บางเขนสอนบางเขนต่อขอเชิญได้ต่อส่วนตรงนี้ก็ด้านหน้าของอาคารพาณิชย์ที่ได้เรียนชมไปแล้วนี่คือการติดต่อนะครับ ติดต่อคุณ สมชัยวิเศษมงคลชัยติดต่อเจ้าของโดยตรงไม่ต้องผ่านนายหน้านะครับคุยราคากันเองได้เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ